บางครั้งเรื่องราวในชีวิตที่มันวุ่นวาย เราก็ต้องการแค่ที่สงบสงบไว้ผ่อนคลายชีวิตให้กับตัวเอง และเราก็พบกับความสุข เราได้มาเจอกับสถานที่ที่หนึ่งโอบล้อมด้วยภูเขา นั่นก็คือบ้านสวนงาม จังหวัดสระบุรีค่ะ ไม่ได้บ่อยนักหรอกที่พาตัวเองมาทำอะไรแบบนี้ แต่พอได้มาแล้ว ธรรมชาติที่นี่บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ เราเจอทั้งสายฝน สายหมอก กลิ่นอายของดิน ในการพักครั้งนี้เราได้เลือกเป็นรถบ้าน ซึ่งมีอุปกรณ์ภายในครบครัน แถมมีห้องน้ำในตัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นอีกด้วย เพื่อนๆลองดูบรรยากาศกันเองแล้วกันค่ะ สิ่งที่เราชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีร้านอาหารคอยให้บริการ การเที่ยวหน้าฝนก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ ธรรมชาติมันชุ่มชื้น หมอกหนา บรรยากาศก็จะแดดไม่ร้อนมาก บางทีการได้มาทำอะไรแบบนี้ในบรรยากาศที่สงบสงบ มันก็เป็นการให้เราได้ทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่เราจะได้ชาร์จแบตอย่างเต็มที่ เพื่อเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เช้าวันนี้หมอกหนามาก อากาศก็เย็นสบาย แถมยังมีลำธารเพิ่มความชุ่มฉ่ำหัวใจ บางทีการได้มาทำอะไรแบบนี้ ก็ทำให้เราปลดปล่อยความรู้สึกหลายๆอย่าง ได้เป็นตัวเองในแบบที่เราอยากจะเป็น บางทีชีวิตเราก็ไม่ต้องการอะไรมากมายหรอก ก็แค่หาเวลาพาตัวเองมาพักผ่อนบ้าง สุดท้ายนี้เราก็ขอให้ทุกคนมีความสุข บนเส้นทางของตัวเองค่ะ